อ่าหมูกับแพงส่วนนี้ ตำบักหุ่งก็ขึ้นราคาโอ้
วิคนนี้หล่อนะ
หุยของฉันดีกว่าอีก
เออ
เอ้าแต่ตำบักหุ่งข่อยเห็นหยังนี่
อี อะไรเนี่ย
เจ้าย่างเตะส้มตำข่อย เป็นหยังคือบ่เบิ่งทางข้าแต่เล่นแต่โทรศัพท์อยู่นั่นล่ะ
อ๋อ พวกมันอะพูดภาษาอีสานกันเว้ย
ฉันฟังไม่รู้เรื่องหรอกนะคราวหลังอ่ะก็ไปกินที่อื่นดิ
จริงแก แล้วเนี่ย กินอะไรอะปลาร้าเหรอ อีมีแต่พวกคนอีสานเท่านั้นแหละ ที่กินของเน่าๆพวกเนี้ย
เออ เราก็อย่าลดตัวไปยุ่งกับคนพวกนี้เลย
ไป พวกเราอ่ะก็มีสัมภาษณ์งานบริษัทใหญ่ด้วย
เอ้าที่ไปใส่ต้องขอโทษเฮาก่อนบ่
คนกรุงเทพเป็นกันจั่งซี้ติอ้ายน็อต
โอ้บ่แม่นดอกแค่บางคนส่ำนั้นแหละเฮามาซอยเก็บกันนะ
มาเดี๋ยวเฮาซอยเก็บ
ขอบใจหลายเด้ออ้ายใจดีอีหลี
บ่มีหยังดอกช่วยๆกัน
ขอบใจอีกเทื่อได้คันซั่นเฮาไปก่อนเด้อ
ครับ ไว้พ้อกันอีกเด้อ
ป๊า
ป๊าด
คืองามแท้อ้าย
เฮ้ย ไม่ใช่พวกคนอีสานเมื่อกี้ปะ มันมาทำอะไรกันที่นี่วะ
อย่าบอกนะว่าพวกมันจะมาสัมภาษณ์งานที่เดียวกับเราอะ
มันก็เป็นได้แค่แม่บ้านภารโรงเท่านั้นแหละ
เออจริง จบม หกหรือเปล่าก็ไม่รู้
แต่พวกมันมาก็ดีละ เราจะได้ดูสูงขึ้น ดูการแต่งตัวของพวกมันดิบ้านนอกชิบหาย
โอ้ย งามอีหลีเนาะหม้องนี่
อีหลีอ้ายคันเราได้มาเฮ็ดงานอยู่หม้องนี้คือสิดีเนาะ
เหม็นสาบพวกบ้านนอก
มองหน้าฉันทำไมไอ้พวกคนอีสาน
อย่าไปสนใจเฮามาหางานบ่ได้มาหาเรื่อง นั่งลงก่อน
เชิญคุณน็อตกับคุณควีนเข้าห้องสัมภาษณ์ได้เลยค่ะ
เอ้าอ้ายอ้ายเป็นเจ้าของหม้องนี้บ่
แมนนังกรนังกร
อ้ายมาเฮ็ดงานอยู่หม้องนี้โดนแล้วบ่จ้า
อยู่โดนแล้วแล้วเป็นหยังคือพากันมาหางานในเมือง
ก็ญ้อนว่าพ่อข่อยป่วยหนัก ก็เลยพาอีหล่านี่มาเฮ็ดงานในเมือง
อ๋อ ขอให้พ่อเจ้าหายไวๆเด้อคันสั้นเฮาเริ่มสัมภาษณ์งานกันเลยเนาะ
ครับ
ถ้ามีคนมาดูถูก เพราะว่าพวกคุณเป็นคนอีสาน คุณจะว่ายังไงครับ
บ่ยากเลยครับบ่ว่าผู้อื่นเนี่ยสิดูถูกเฮาจั่งใดพวกเฮาก็บ่สนใจดอกญ้อนว่าพวกเฮาบ่ได้เฮ็ดให้ผู้ใดเดือดร้อนครับ
พ่อกับแม่สอนไว้ว่าบ่ว่าสิเฮ็ดงานอิหยังขอให้เราเป็นคนดีก็พอจ้า
เฮ้ยดีใจหลาย
ป่ะอ้ายคันซั้นเราไปเลี้ยงฉลองที่ได้งานกันดีกว่า
เฮ้ย พวกมันได้งานกันแล้วว่ะ
ไม่ได้นี่สิแปลกเพราะว่าแม่บ้านกับภารโรงอ่ะไม่ต้องใช้วุฒิอะไรไง
ก็จริงของแก
ถ้าสองคนนั้นได้อ่ะ เราก็ต้องได้
เชิญคุณนิ้งคุณอายเข้าห้องสัมภาษณ์ได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
อุ้ยหล่อจังเลยนะคะ ผิวพรรณก็ดีดีอะค่ะ
งั้นเรามาเริ่มสัมภาษณ์งานกันเลยนะครับ พวกคุณสองคนคิดยังไงกับคนอีสานครับ
พูดตรงๆเลยนะคะ จริงๆแล้วฉันรังเกียจมากเลยอะแค่นึกว่าจะต้องหายใจร่วมโลกกับคนแบบนั้นแล้วก็ อี รับไม่ได้อะ
ใช่ค่ะ พวกคนอีสานเป็นได้แค่พวกชนชั้นแรงงานไม่มีการศึกษา
แล้วคุณรู้ไหมคะ ว่าสองคนเมื่อกี้อะก็เป็นคนอีสาน
โอเค งั้นผมขอจบการสัมภาษณ์นะครับ พวกคุณสองคนไม่ผ่านการสัมภาษณ์นะครับ
ฮะ อะไรนะคะ ฉันก็พูดตามความจริงนี่คะ
ใช่ หรือว่าคุณไม่เห็นด้วยกับสิ่งที่เราพูดคะ
สำหรับผมนะครับ คนที่ชอบดูถูกคนอื่น หรือพูดให้คนอื่นดูต่ำลงเนี่ย ก็ไม่ต่างอะไรกับคนที่ไม่มีการศึกษาหรอกนะครับ พวกที่แต่งตัวดูดีมีการศึกษา แต่การกระทำทัศนคติยังคงต่ำ คนอย่างพวกคุณเนี่ยไม่สมควรได้รับโอกาสจากใครทั้งนั้น ไม่ว่าจะเกิดภาคไหนก็มีความเป็นคนเท่ากัน สิ่งสำคัญนะครับ ก็คือการกระทำแล้วก็ความคิด นี่ผมขอถามอะไรพวกคุณหน่อยได้ไหมครับ คนอีสานเนี่ยเขาไปทำอะไรพวกคุณโกรธและเกลียดเขาขนาดนั้นล่ะครับ
ก็ไม่ได้ทำอะไรนี่คะ
ผมจะบอกอะไรพวกคุณฟังนะครับ ค่อยก็เป็นคนอีสานคือกัน
เพื่อนๆอย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง ติ๊ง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 ที่ช่อง Super Idol Studios ด้วยนะคะ